เพื่อนๆระวังไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยมันมีการยิง ad ใน Facebook ยิง ad ใน TikTok เนี่ยนะชวนคนไปทำนายหน้า Temu แล้วให้โอนเงินให้ทำภารกิจแชร์สินค้านู่นนี่นั่น โอนตัง อันนี้คือมิจฉาชีพนะครับ มีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า tiktokmall.com อันนี้มิจฉาชีพนะครับ มีคนโอนเงินไปเป็นแสนด้วย ตอนจะโอนนะไม่ถามผมนะครับ โอนไปแล้วดันมาถามผมนะครับ แล้วมันจะได้อะไรครับ มันจะใส่ช่องว่างที่ว่าใช้ชื่อโดเมนนะครับ โดเมนก็คือ www. เสร็จแล้วมันจะมีคำอะไรก็ตาม TikTok 2 TikTok Mall TikTok อะไรก็ตาม พวกนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นมิจฉาชีพทั้งสิ้น แล้วลักษณะมันจะเหมือนกันหมดก็คือให้เราทำภารกิจให้เราโอนเงิน ให้เราแชร์สินค้าทำแคมเปญอะไรนู่นนี่นั่น มันคือมิจฉาชีพทั้งสิ้น อย่าไปเชื่ออย่าไปหลงกลนะครับ พวกนี้หลอกมันจะอาศัยความโลภของคน คือเราจะโลภมากว่าเออมันจะได้ตังค์มันจะได้นู่นจะได้นี่จะได้นั่น พอเราโลภปุ๊บเราจะลืมเรื่องสิ่งที่มัน make sense ว่ามันเงินง่ายๆ มันไม่น่ามีนะดังนั้นระวังไว้ด้วยนะครับ ข่าวที่เขาบอกว่าเนี่ยคนต่างประเทศเนี่ยชอบมาหลอกคนไทยเนี่ยเพราะว่าคนไทยอ่ะนะครับหลอกง่ายหลอกง่ายเพราะความโลภไงหลอกง่ายเพราะความกลัว กลัวนี่คือมันกลัวจากการที่เขารู้ชื่อนามสกุล คือผมก็เคยโดนเหมือนกันนะเขามาหลอกโทรมาจากสถานีตำรวจนู่นนี่นั่นนะแล้วเขารู้ชื่อนามสกุล รู้แบบเลขบัตรประชาชนรู้ข้อมูลทุกอย่างหมดเลย คือเราก็กลัวไงเฮ้ยกลัวว่ามันจะมาจับอะไรเราเปล่าวะพอวางสายไปว่าคือจังหวะนั้นน่ะผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยขอแบบกำลังติดธุระอะไรอยู่วางสายไปก่อน แล้วรวบรวมสติขึ้นมาสักนิดนึงอย่าเพิ่งกลัวอย่าเพิ่งกลัวแล้วก็คิดคิดก่อน ถ้ามันจะมีปัญหาตำรวจจะมาจับจะมาส่งหมายศาลอะไรมันก็ส่งมาเลยนะครับมันไม่มาโทรแล้วก็แบบให้ยืนยันตัวตนอะไรอย่างนี้หรอกอันนี้เนาะความกลัวแต่ความโลภความโลภนี่เล่นงานอะไรผมไม่ได้อยู่แล้วเพราะผมค่อนข้างไม่ค่อยโลภไม่ค่อยโลภในที่นี้คือผมไม่เชื่อว่ามันได้อะไรมาง่ายๆนะครับชีวิตผมนี่ไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆเลยผมก็เลยไม่เชื่อเรื่องของลาภลอยนะครับ